สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตมาให้เบิ่งครับ กับ เราก็จะได้นำไปทอดกฐินวันที่7เนาะ ส้มโอ มีขนุนกับน้ำที่เขานำมาเนาะเราให้ดูกฐินก่อน เครื่องกฐินสวยๆของ บ้านแม่ละมูลเลยครับ บ้านแม่ของ Tomนิตเนาะ นี่แหละครับ กฐิน เขาก็ต้องเอาอันตัวคุ้มออกเนาะ นี่แหละครับผมเฮามาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก่อนที่ ให้ดูที่ท่านผู้ชมที่นำ ส่งปัจจัยส่งเงินมา เราก็ได้มาติดต้นกฐินด้วยกันนะครับ ให้ดูหน้าตาของ มีเครื่องกฐินมีอะไรบ้างเนาะ เครื่องกฐินนี่ก็มันก็จะมีอีก มันมีมะพร้าว มันก็จะพ่อมีอย่างอีกอยู่ละครับ อันนี้มาตั้งก่อนเนาะตั้งไว้อยู่บ้านนี่ครับ ให้มารับชม ความสวย พระไตรเราก็จะมี3ไตรเนาะ ดูความสวยเนาะครับ กฐินของเรา คนที่ทำบุญร่วมทำบุญมาก็ขอบคุณมากๆนะครับผมนะ เราก็จะมีการทอดทำบุญเสร็จสรรพคือวันที่7พฤศจิกายนเราก็ มานำกันนะครับผู้ใดจะถวายน้ำมีปัจจัยกับปัจจัยผู้ใดมีหน่อยก็ถว หน่อยๆ ก็ได้ครับมันบ่ยากเลยเนาะการทำบุญของเฮา เราก็ลงไว้บัญชีไว้อยู่นะครับแล้วก็มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับนี่ของเอาจะเตรียมตัวไปหวานทานเนาะ มันจะมีหวานทานนั่นแหละครับผมนะอย่าลืมผู้ใดไกล ไกลหรือใกล้ก็มาร่วมทำบุญด้วยกันครับเอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะเราก็มาอยู่กับช่อง Tomนิตพารวยนะครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับฮานอยหมู่บ้านนี่เป็นไงบ้าง ก็แนวทางนะครับก็เข้าได้ก็รูดได้รูดได้ก็เข้าได้ แต่ว่าผู้ใดสมัครสายจอสายรูดกะดวงด้วยเนาะบุญด้วยทั้ง Tomนิต และบางที่มันก็ดวงอ่อนดวงตกเป็นธรรมดาของ คนนะครับมีขึ้นมีลงเนาะมีดวงดีแล้วก็ ดวงตกได้หมดนะครับผมนะผู้ใดเลือก ดวงของท่านผู้ชมนำละ ผู้ใดเลือกสายเจาะสายหลุดเนาะ บางทีก็เจาะไม่เข้าหลายวันเลยแต่สายรูดก็ยังมาอยู่ บางทีบางวันก็เข้าสายรูดบางวันก็เข้าสายเจาะเด้อพี่น้องบอกกันนี่หนูจะขยับเข้ามาใกล้เดี๋ยว อันอยู่กับเด็กหน่อยครับผมนะ เดี๋ยวมันจะชนกล้อง <laughs> มาฟังผลฮานอยครับผลฮานอยเมื่อวานออก334เข้าแล้วครับสายเจาะเนาะล่างออก31โอเคเข้าสายเจาะก่อนถ้าเข้าสายใด สายรูดหรือสายเจาะถ้าเข้าแล้วก็หยุดนะครับผม ส่วนฮานอยปกติออก267สายรูดเข้าเนาะสายเจาะไม่มีครับ รูดเข้า ส่วนล่างออก14ครับโอเค ส่วน VIP ออก737เข้าครับสายเจาะสายรูด ล่างออก85ครับเข้าสายไหนผู้ใดมักสายไหนถ้าเข้าแล้วก็หยุดนะครับแนวทางเนาะ เข้าแล้วก็เอาเงินเข้ากระเป๋าไว้ก่อนนั่นล่ะถ้าบ่เข้าเราก็ต้องสู้ บางที่สู้จนเหนื่อยนั่นล่ะต้องขอโทษขออภัย มา วันนี้ครับฮานอยวันพฤหัสบดีที่4วันนี้วันพระด้วยไปวัดมาอยู่นะครับเมื่อเช้านี้มา สายรูดสายวิ่งฟันธงไปที่4ครับ รูด4วิ่ง4ฟันธงไปที่4กันละกัน นะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็ยังเวลายังทันอยู่เด้อพี่น้องเลขที่บัญชีแล้วก็ก่อนที่จะเข้าต้นรายการแล้วก็มีเลขที่บัญชีอยู่นะครับร่วมทำบุญด้วยกันทำบุญกฐินใหญ่เอาบุญมาฝาก เราเป็นองค์ ประธานองค์กฐินองค์ประธานบอกก็อื่นกับ นั่นแหละครับผมนะเราก็ได้โชว์ให้ดูว่าเราเป็นองค์กฐินเนาะถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็จัดไปครับ รูด4วิ่ง4ตัวแดงครับตัวเน้น40 40เน้น ตัวเน้นอีกตัวหนึ่ง45ครับ40 45นะ4จับคู่ครับ42 47ทวนอีกครั้ง วิ่ง4รูด4 40 45 42 47จัดไปครับ ไปต่อเลยครับสำหรับตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง ตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง 0ครับ 0 0จับคู่ครับ 02 05 07ครับ ทวนอีกครั้งตัวเด่น 02 05 07ถ้าเกิด Tomนิตได้ลงเฮ็ดลงสาท่านผู้ชมให้กดกระดิ่งไว้เด้อครับ เนาะกดกระดิ่งไว้เราบางทีเรามันก็ยุ่งนะครับผมต้องขอโทษอภัย มา ตัวกันครับ 25 27 57ครับทวนอีกครั้ง 25 27 57ครับโอเค10ตัวเจาะผู้ใดมักสายเจาะสายลูด10ตัวเจาะ10ตัวเจาะ สายลูดหรือว่าสายเจาะเข่าแล้วก็หยุดนะครับผมนะ มันก็เป็นเพียงแนวทางให้เท่านั้นนะครับผมนะเราก็ไม่สามารถรู้ว่ามันจะออกอะไรได้ มา จับ3ตัวกันไว้ซะหน่อยครับ3ตัว140 340 145 245โอเค จัดไปครับมักบ่มักก็จัดไปบ่มักก็เลื่อนผ่านบ่ว่ากัน สำหรับการให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับผม